อืม กูล้างรถมาเพื่อสิ่งนี้ นี่
สวัสดีคนตอนนี้เราอยู่ที่ภู ภูเชือกแคมป์แล้วนะครับ เรามาตั้งแคมป์กัน
แบบนี้ก็ ก็แต่งได้
เออแค่นี้แหละไม่ต้องแต่งแล้วขาวอยู่นะ ไปออกไปฝั่งนู้นสิ
ไป โอ้อยู่แค่นี้เองอะ
เดี๋ยวมันไปถึงนู่น
ใส่ถุงอ่ะ
เอออยากได้อยากใช้มือ
เฮ้ยไม่
ยัง ไอ้มันมันลง
อุ้ยพี่แจงไฟมันแห้งโคตร
ย่างไปวนถ่ายวิดีโอครับ
กินด้วยย่างด้วย
ใช่ อร่อยมาก
ล่าสุดไม่เหลืออะไรให้เขากินหรอก
เราก็จะกินโชว์นะฮะ
สตอรี่กูไม่มีเลย
ฮะ
เออเหมือนกันไม่มี
เออ นุ่มมาก
เอาไส้กรอกเดี๋ยวกัน
ขาวมากเพื่อน
แสดง แค่ถ้ากูไม่เปิดดูรับแสงแค่โคตรมืด ดำ นิ่งดิดุกนิ่งนิ่งนิ่งอย่าไปนะไปกูโกรธเลยเนี่ย <laughs> กูจะโกรธเรือแล้วเดี๋ยวนะถ้าเราทำอย่างนี้อ่ะมันจะไปทางนู้นแล้วเราก็ทำอย่างนี้เอออุ้มกูเปียกมัน แล้วกูดูแบบ ลำบากแท้อีนี่แหละ นี่เห็นไหมตรงละตรงละ โอเค
โตมากันเนาะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าดิ เฮ้ยกูอยากได้ฉากนู้นอ่ะแต่กูก็หันมาทางนี้
ฮะ
เออ
เดี๋ยวมาทางนี้ก่อน
ไปเลยครับ
นี่ได้อยู่ ไม่นี่แต่ประเด็นอะ
พายเรือไม่เป็น แต่มีความพยายามสูงมากพวกเรา
อย่าพายนี่อาฉากนี่ไม่ได้
ไม่ได้เลย
เดี๋ยวอะ
ไม่ได้เลย
ถ่ายให้พี่ก่อนเอาขอไฟฝั่งนู้นดิฝั่งนู้นฝั่งนู้นหรือฝั่ง
กูเลยเจาะ
ใส่ประโยชน์แล้วสอง ไม่แหละจับจับจับไอ้ที่ถ่ายยังจับไม่ถูกเลยจะจับยังไง
นี่เราก็เก็บของเตรียมตัวกลับกันแล้วนะครับ
คนนำทางนี่คือรู้ใช่ไหมวะ